ครับ สวัสดีครับผมกับ MC99 ครับนี่รับรถกลับบ้านอีกหนึ่งคันแล้วนะครับผมเป็น ISUZU HI-Lander ปี 2022 ปลายปีนะครับผม นี่ไมล์วิ่งอยู่แค่ 2,700 กว่ากิโลเองใหม่เหมือนป้ายแดงน้องๆป้ายแดงแม็กลายใหม่แล้วนะครับผมนี่ แม็กลายใหม่แล้วนะครับผมมาหาเดินดูรอบคันใครสนใจติดต่อสอบถามก๊อปมาได้นะครับรถสวยๆการันตีคุณภาพใหม่ๆจริงๆเลยนะครับนี่ โอ้โห แม็กไลเนอร์ยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวลูกค้าซื้อรถผมแถมให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับผมสวยจัดๆคันนี้บอกเลย 2,000 กว่ากิโลโอ้โหนี่ให้ดูรอบคันนะครับผม มาเป็นไงสวยๆแจ่มๆจริงๆใครสนอกสนใจนะครับเป็น cab เกียร์ธรรมดานะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยมาเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมเป็นยังไงกัน ภายในครับนี่เป็น Highlander ตัว L ดูไมล์นะครับ 2,700 กว่ากิโลรถสวยจอดข้างทางนี่สวยใสๆเดิมๆกิ๊บๆเลยกำลังกลับบ้านนี่หายแล้ว ขึ้นรถแล้วครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมติดต่อสอบถามก็มาได้หรือจะมาดูรถที่ MC999 ลำลูกกาคลอง7นะครับผมสวยจริงๆนะครับผมนี่ น้องป้ายแดง เครื่องยนต์ 1,900 6 สปีดเตรียมตัวแล้วครับไป นี่กำลังเดินทางกลับนะครับจะถึงแล้วก็เลยแวะรีวิวให้พี่ได้เห็น รถก่อนถึงเต็นท์ว่าเราเนี่ยซื้อรถปุ๊บ ถ่ายเห็นปั๊บเลยว่ารถใหม่จริงสวยจริง เหลวลอยไม่มีเลยน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมสนอกสนใจจริงกลางมาหาก๊อฟก็ได้นะครับ 0830789645 นะครับผมไป พร้อมลุยกลับบ้านใครอยากได้รถดีรถสวยๆการันตีคุณภาพใหม่ๆอย่างนี้น้องๆป้ายแดงมาหาก๊อฟได้นะครับผมนี่ MC99 ยินดีต้อนรับพี่ทุกๆท่านนะครับผมที่หารถมือสองคุณภาพเกรด A ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับก๊อฟได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับผม